สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mazda BT ห้าสิบ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมีความโดดเด่นอยู่ตั้งแต่เรื่องของการออกแบบนะครับ ซึ่งเขาใช้ลักษณะของโคโดดีไซน์นะครับคำว่าโคโดดีไซน์เนี่ยครับ Mazda เนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงใช้กับ Mazda ในหลาย ๆ รุ่นจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ใช้ในตัว Pick Up ด้วยนะครับโคโดดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับเป็นการออกแบบให้รถเนี่ยมีความแตกต่างมีความโดดเด่นจากรถยนต์ยี่ห้ออื่นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีความใหม่หมด Mazda BT ห้าสิบ ถึงแม้ว่าจะเป็นชื่อเดิมนะครับ แต่ว่าเรื่องของหน้าตานะครับ เรื่องของภายใน เรื่องของเครื่องยนต์ เรื่องของช่วงล่าง ทุกอย่างใหม่หมด นี่คือ Mazda BT ห้าสิบ ตัวใหม่ เราก็นำมา รีวิวให้ได้ดูกันนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อป เป็นตัวท็อปของเจ้าปิกอัพสี่ประตูนะครับ แล้วก็มีเครื่องยนต์ตัวท็อปด้วย Mazda BT ห้าสิบ มีเครื่องยนต์ สอง ตัวครับ มีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร แล้วก็ สามจุดศูนย์ ลิตร เพราะอะไร เพราะว่า segment นี้ตลาดนี้นะครับ ที่มีเครื่องยนต์ขนาดเล็กกับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ให้เลือกนะครับ เป็น Isuzu เจ้าตลาดนะครับ แล้วก็เขาก็ใช้โรงงานประกอบของ Isuzu นะครับ ประกอบ Mazda BT ห้าสิบ อันนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่าง Isuzu กับ Mazda ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้ร่วมมือกัน เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน แล้วก็ส่งคำสั่งนั้นมาในประเทศไทย ฉะนั้น เมื่อคำสั่งนั้นมาถึงประเทศไทย Isuzu ก็เป็นผู้ประกอบเป็นผู้ผลิตให้กับ Mazda ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็นำ BT ห้าสิบ เนี่ยมาจำหน่ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ และก็มีเกียร์อัตโนมัตินะครับ สี่ ประตูนะครับ แต่ที่สำคัญเลย ผมอยากแตะภายนอกนิดหนึ่งว่าโคโดดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยนะครับ ทั้งไฟทั้งตัวกระจังนะครับ รวมทั้งฝากระโปรง หมดทั้งหลายเนี่ยนะครับ สังเกตดู ถ้าเราไม่เห็นกระบะหลัง เรามองเข้ามาหน้าตรงๆเนี่ยนะครับ จะเหมือนรถ เอส ยู วี ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเมื่อตัวถังสีดำแล้วเขามีตัดขอบด้วยโครเมียมนะครับ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ทั้งไฟข้างนะครับ นี่คือลักษณะที่ ทำให้ดูเป็นรถ เอส ยู วี มากกว่ารถปิกอัพนะครับ และความอเนกประสงค์ของเขาเนี่ยนะครับ คือนอกจากนั่งได้ก็ยังมีส่วนของกระบะหลังที่สามารถบรรทุกของได้ด้วย แล้วก็เป็นกระบะที่ค่อนข้างกว้างค่อนข้างใหญ่ คุณจะใช้ในไลฟ์สไตล์แบบที่คุณจะเดินทางไปในเมืองปกติธรรมดาขับรถคนเดียว หรือว่ามีคนโดยสารไปด้วย หรือจะ มีบรรทุกของไปด้วยนะครับ อาจจะ สามารถ outing ไปในเวลาต่างจังหวัด ขนเต็นท์ขนของขนอะไรก็แล้วแต่นะครับจักรยงจักรยานไปได้ นี่ก็คือวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งของ Mazda BT สิบ Mazda ไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องของ Pick Up อย่างเดียวนะครับ เน้นของความเป็นเก๋งด้วย เน้นความเป็นรถที่ให้ความ สุนทรียะในการขับขี่ ถามว่าทำไม เพราะว่าภายในเนี่ยนะครับเขาหรูหราโอ่อ่าเหมือนรถซีดานเลยนะครับ เหมือนรถ เอส ยู วี เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ เพราะว่ารายละเอียดของเจ้า Mazda BT ห้าสิบ เนี่ยค่อนข้างมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ หรือว่าตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับจะมีทั้งด้านหน้าด้านหลัง ซึ่งจะมีเสียงบอกเตือนเวลาเราเข้าใกล้สิ่งกีดขวางนะครับ ไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลัง แล้วก็ยังมีจอมอนิเตอร์อยู่ภายในนะครับ เวลาเราถอยหลังเนี่ยเราก็สามารถเห็นสิ่งกีดขวางทางด้านหลังจากจอได้ด้วย คือเรียกว่ามีทั้งภาพและมีทั้งเสียงนะครับ นี่ก็คือความโดดเด่นของเจ้า Mazda BT ห้าสิบ ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ ทันทีที่ขึ้นบน Mazda BT ห้าสิบ คันนี้มานะครับ เราประทับใจตั้งแต่ตอนสตาร์ทเลยนะครับ ก็จะมีโลโก้ Mazda ขึ้นปรากฏที่หน้าจอนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่นี้ไม่ใช่ได้มีแค่แบบ เรื่องของความสุนทรีดูหนังฟังเพลง entertainment ต่างๆนานา คือจะเป็นวิทยุจะเป็นบลูทูธจะเป็น ยู เอส บี อะไรก็แล้วแต่สามารถเล่นได้หมดนะครับ แต่หน้าจออันนี้สำคัญกว่านั้นก็คือเวลาเราถอยหลังนะครับ กล้องหลังที่กระบะหลังนะครับ ก็จะปรากฏหน้าจอขึ้นมาทำให้เราเห็นสิ่งกีดขวางด้านหลัง นั่นก็คือความปลอดภัยของตัวเราเอง แล้วก็ความปลอดภัยของคนอื่นๆ สิ่งมีชีวิต หรือแม้แต่กระทั่งเราไม่ถอยชนฟุตบาทนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ สามารถที่จะ control เรื่องของทริปคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าตัวเป็น multifunction อื่นๆได้ที่ตัวพวงมาลัยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ Mazda เขาให้มา แล้วก็ระบบทั้งเรื่องของระบบแอร์เรื่องของระบบของการปรับเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัตินะครับ ให้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ โฟร์ High หรือ โฟร์ Low ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ ง่ายๆนะครับเป็น ชิป ออนเดอะฟลาย สามารถที่จะแบบปรับเปลี่ยนไปได้เลยใช้เพียงแค่มือหมุนเท่านั้นเองไม่ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็คือเราสามารถที่จะเห็นสัญลักษณ์ของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อปรากฏที่หน้าจอเลยเวลาเราที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์ฝากตัวนี้นะครับ ตรงคอนโซลกลางทั้งหมดเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าใหญ่กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับที่เก็บของด้านหน้ามีสองชั้นนะครับ แล้วเรื่องของเรื่องคือผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับแล้วดูที่เหลืออีกหนึ่งฝ่ามือนะครับที่อยู่ทางด้านบนเนี่ยนะครับ เหลือที่ว่างของศีรษะกับตัวหลังคาเนี่ยค่อนข้างเยอะคือเพดานเขาสูงมากนะครับทำให้เรามองทัศนวิสัยค่อนข้างดีนะครับกระจกด้านหน้าก็จะ กว้างมากนะครับเราเลยสามารถที่จะมองเห็นได้ไกลๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขามีความโค้งของกระจกด้วยนะครับเราก็จะสามารถเหลือบเห็นมองซ้ายขวาได้ง่ายๆนะครับมือจับตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ตัวเล็กสามารถที่จะจับแล้วก็โหนขึ้นรถได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของ รถที่เป็นรถ เอส ยู วี ทั้งหมดนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมีอยู่ในปิกอัพด้วยนะครับ เบาะถึงแม้ว่าจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็มีรูระบายความร้อนนะครับเขายังเพิ่มเติมแต่งเข้ามาก็คือเรื่องของ เบาะไฟฟ้าสำหรับที่นั่งคนขับนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้แปดทิศทางนะครับ เลยทำให้เราสามารถจะปรับตัวเราสรีระตัวเราเนี่ยนะครับให้เข้าตัวกับตัวรถได้หรือว่าพูดง่ายว่ารถเนี่ยตอบสนองสรีระของมนุษย์ได้นะครับแล้วก็ที่นั่งด้านหลังนะครับมี เข็มขัดนิรภัยสามจุดก็คือสามารถนั่งแบบสองบวกสามที่นั่งได้แล้วก็ ที่นั่งสองต่อหน้านี่นะครับ มีสัญญาณเตือนเป็นเสียงเตือนถ้าเกิดคุณขึ้นรถขับรถออกไปแล้วไม่รัดเข็มขัดคือไม่ว่าจะคนนั่งข้างหรือคนขับก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะดังแบบไม่หยุดคือเตือนแบบไม่หยุดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กระจกหน้าต่างไฟฟ้าแล้วก็ กระจกที่มองข้างก็สามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับนี่ก็คือ ทั้งหมดของภายในของเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับ แน่นอนลดราคาล้านกว่าบาทนะครับแต่ว่า ดูรู้สึกเหมือนราคาแบบ เป็นล้านปลายๆทั้งที่เขาราคาล้านต้นเท่านั้นเองนะครับ นี่คือเครื่องยนต์ วี จี เอส Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี ของ Mazda ตัวนี้นะครับที่ต้องบอกว่ามีกำลังแรงม้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบ ถามว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแล้วมาที่ สามพันหกร้อย รอบเท่านั้นเองก็หมายความว่ารอบเครื่องยนต์ต่ำเขาจะค่อนข้างประหยัดน้ำมันแล้วแถมยังมีกำลังแรงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิดนะครับฟังดูดีๆนะครับ สี่ ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบ คือรอบมาต่ำมากนะครับรอบมาแบบทำให้แบบแรงบิดมาเร็วมากนะครับคือมันมีความพิเศษมันมีความโดดเด่น ทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมีกำลังสูง ผมไปลองขับมาครับปรากฏว่าความเร็วของเขาเนี่ยนะครับตอนที่อัดความเร็วสูงสุดบนทางมอเตอร์เวย์เนี่ยนะครับบอกได้เลยนะครับขาดนิดหน่อยหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นคือสิ่งที่เขาทำได้นะครับและอัตราเร่งเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่เกินยี่สิบวิศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้แม่เจ้านี่คือรถ เอส ยู วี ดีๆนี่เองนะครับเราแทบจะหลับตาแล้วก็ขับรถเนี่ยคันนี้ได้ในลักษณะแบบที่เป็นรถ เอส ยู วี เลยทีเดียวนะครับและแถมเจ้าตัวนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีระบบความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบป้องกันล้อล็อกอย่าง เอ บี เอส แน่นอนว่า รถ เอส ยู วี ทั่วๆไปเนี่ยต้องมีอยู่แล้วส่วน อี บี ดี แล้วก็ บี เอ เนี่ยนะครับก็เป็นตัวเสริมเข้ามาส่วนเรื่องของการทรงตัวนะครับอย่าง ดี เอส ซี นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะทำให้มันเหมือนรถเก๋งรถยนต์มากยิ่งขึ้นระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ ที ซี เอส นะครับ Traction Control System นี่แน่นอนว่ารถในยุโรปส่วนใหญ่มักจะใช้ระบบนี้กันนะครับสังเกตดูให้ดีๆแล้วก็ในเรื่องของการ ออกตัวอย่าง เอช แอล อาร์ นะครับหรือว่า Gen เอช ดี ซี นะครับคือ เอช แอล อาร์ เนี่ยนะครับจะเป็นระบบที่ป้องกันหรือช่วยในการขึ้นลงทางลาดชันนะครับแต่ระบบ เอช ดี ซี นะครับจะเป็นระบบ ช่วยทำให้ทางลงลาดชันนะครับ รถไม่ลงเร็วจนเกินไปนี่คือข้อดีของเขานี่คือส่วนสำคัญของเขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่รถเนี่ยนะครับมีน้ำหนักเยอะๆนะครับรถที่มีน้ำหนักเยอะๆแล้วรถที่ต้องการขึ้นเขาแล้วไปติดอยู่บนเนินเขาเนี่ยนะครับสมมุติว่ารถติดติดแล้วก็อยู่บนเนินเขาแล้วเราเนี่ยนะครับจะต้องหยุดแล้วก็ออกตัวนี่คือเขามีระบบที่ช่วยทำให้รถไม่ไหลย้อนกลับแล้วก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้ในขณะเดียวกันเวลาลงทางลาดชันนะครับเวลาลงเขามาเนี่ยบางทีรถบางคันเนี่ยเกิดเบรกไหม้เบรกลื่นเบรกไม่ทำงานเพราะอะไรเพราะว่าใช้เบรกช่วยมาตลอดแต่ด้วยระบบของเขาเนี่ยนะครับ ทำให้รถเนี่ยลงมาจากทางลาดชันลงจากเขามาโดยที่ไม่ต้องแตะเบรกมีการ engine มีการชะลอการลงจากเขาให้ไม่เร็วเกินไปนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ทำแค่เรื่องของความสวยงามเรื่องของไลฟ์สไตล์เท่านั้นแต่ Mazda BT ห้าสิบ ทำมาเพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่จะฝากไว้สำหรับ Mazda BT ห้าสิบ คันนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ เขามีความโดดเด่นเรื่องของช่วงล่างนะครับ หนึบเกาะถนน ถ้าเกิดใครที่เคยขับรถปิกอัพว่ามันค่อนข้างแข็งกระด้าง ใครที่ขับรถเก๋งจะรู้ว่ามันนิ่ม แต่เจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ตรงกลางระหว่างของรถปิกอัพกับรถเก๋งนะครับ เขาค่อนข้างหนึบไม่แข็งกระด้าง แต่ว่าเข้าโค้งเนี่ยแม่นยำ นี่คือสิ่งที่ผมขอแนะนำว่าเจ้า Mazda BT ห้าสิบ คันนี้นะครับ เหมาะกับคุณในแบบไลฟ์สไตล์แบบที่ขับเร็วบ้าง หรือว่าขับช้าบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานเจ้าตัวนี้ได้แบบสนุกสนาน enjoy เลยดีกว่านะครับ ก็อย่างไรซะนะครับ ถ้าเกิดชอบใจช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Auto Sawasdee ด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะนำรถประเภทแบบนี้นะครับ มารีวิวกันอีกนะครับ เป็นรถอะไรเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ